เพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ญาติโยมพุทธบริษัทที่รับฟัง วันนี้ก็มาคุยถึงพระสูตรหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่านิสัยเดิมละไม่ได้ นั่นก็หมายความว่าคนทุกคน จะละอากิเลสนั่นละได้แต่นิสัยเดิมละไม่ได้ ตัวอย่างเช่นพระสารีบุตร เดิมทีเดียวท่านเคยเป็นลิง ต่อมาเป็นอัครสาวกเบื้องขวาเป็นพระภิกษุที่มีความสำคัญมาก แต่ถ้าว่าจริยาเดิมของลิงก็มีอยู่ ถึงลำรางตื้นๆหรือว่าลำรางแคบๆพอที่จะย่องไปได้หรือว่าลุยน้ำไปได้แต่พระสารีบุตรไม่ทำอย่างนั้น ขัดเขมรแล้วก็โดดไป เป็นเหตุให้พระทั้งหลายสงสัยว่าทำไมอัครสาวกเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทำอย่างนั้น ต่อมาสมเด็จพระภควันก็ทรงตรัส ว่า นิสัยเดิมของคนทุกคนเนี่ยละไม่ได้ เกิดกี่ชาติกี่ชาติอาการกิริยาที่แสดงเป็นอย่างนั้นเสมอแม้จะเป็นอรหันต์ก็ตาม แต่ว่าท่านที่จะละนิสัยเดิมได้จริงๆก็มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เดียว ในเมื่อเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วทุกคน ก็ละนิสัยเดิมทุกท่านนะไม่ใช่ทุกคน เหลือแต่พุทธลีลาคือพุทธลีลาเนี่ยเป็นจริยาของพระเจ้าทุกองค์เหมือนกันหมด สำหรับเรื่องที่จะพูดต่อไป ได้แก่พระพุทธเจ้าทรงปรารภอุบาสก5 คน เรื่องนี้ก็มีมาในพระธรรมบท ขุททกนิกายภาคที่7ที่พูดมาหลายวันเป็นเรื่องภาคที่7ความมีอยู่ว่าเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่เชตวัน ทรงปรารภอุบาสก5 คน ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่านัตถิ ราคะสโม อัคคิเป็นต้น ซึ่ง ผมจะว่าแปลเป็นใจความและยัง ใจความที่พระอานนท์ทรงกล่าวท่านกล่าวว่าได้ยินว่าอุบาสก5 คนนั้น เป็นผู้ใคร่ต้องการจะฟังธรรม ไปสู่วิหารที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับ ก็เรียกว่าเชตวันมหาวิหาร ถวายบังคมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็นั่งอยู่ที่โคนส่วนข้างหนึ่ง เพื่อความดำริมีอยู่ว่า ผู้นี้แต่ว่าเขาก็คิดนะเขาคิดในใจเอาตามหนังสือจะฟังยาก เขาก็คิดอยู่ว่าผู้นี้เป็นกษัตริย์ ผู้นี้เป็นพราหมณ์ผู้นี้เป็นคนมั่งมี ผู้นี้เป็นคนยากจน เราจะแสดงธรรมให้ยวดยิ่งกว่านี้จักไม่แสดง ธรรมมันยวดยิ่งแก่ผู้นี้ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย นั่นก็หมายความเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมไม่ได้วัดฐานะของบุคคล ใครจะเป็นฐานะยังไงก็ตามได้เห็นว่าควรจะแสดงธรรมอย่างไงก็แสดงเป็นกลางๆคือจับจุดจี้ใจของคนที่จะบรรลุมรรคผลในฐานะไม่เกี่ยว ท่านเกี่ยวอย่างเดียวคือบุญบารมีเดิมมีขนาดไหน จะรับธรรมะได้ขนาดไหนจะบรรลุขนาดไหนได้แสดงเลย รวมความว่าพระพุทธเจ้ามองคนแค่คน ไม่ได้มองคนคนรวยมองเป็นเทวดา เรียนนาถสมาบารมีสูงมองเป็นพรหมไม่ใช่อย่างนั้นมองเท่ากันหมด ความมีว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคต เมื่อจะทรงแสดงธรรม ปรารภบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ย่อมทรงทำความ เคารพธรรมไว้เป็นเบื้องหน้าหมายความทรงแสดงเวลาจะเทศน์ทำเคารพในธรรมไม่ใช่เคารพในบุคคลและจึงแสดง นี่ที่เราว่าที่เขากล่าวตามบาลีว่าธัมโมครุกาตโพ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าตถาคตเองก็มีความเคารพในพระธรรม ท่านกล่าวว่าวันหนึ่งเทพเจ้าผู้มีฤทธิ์บันดาล ให้น้ำในอากาศหลั่งไหลลงอยู่เช่นนั้นแม้ถ้ามันบรรยายถ้าแย่เลย แล้วก็บรรดาอุบาสกทั้งหลายเหล่านั้นผู้นั่งแล้วในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรม เขานั่งอยู่อย่างนั้นอุบาสกคนหนึ่ง นั่งหลับ นี่หากินในทางหลับ แล้วก็คนหนึ่งนั่งเขี่ยแผ่นดินด้วยนิ้วมือ เวลาฟังเทศน์คนหนึ่งนั่งหลับงบเพราะงั้นดีไม่ได้โกรนครอกครอก คนหนึ่งนั่งเอานิ้วมือเขี่ยดิน อีกคนหนึ่งนั่งเขย่าต้นไม้ อีกคนหนึ่งแงนหน้าดูมองดูอากาศ คนหนึ่งฟังธรรมด้วยความเคารพนี่ห้าคนนั้นไม่เหมือนกัน แล้วก็ดูนิสัยเดิม ต่อมาพระอานนทเถระ ขณะที่ถวายงานพัดขึ้นนั่งพัดให้แก่พระผู้มีพระภาคเจ้าคือพระพุทธเจ้า มองดูอาการของอุบาสกทั้งหลายเหล่านั้น เห็นว่าแต่ละคนมีท่าทีท่าทางไม่เหมือนกัน จึงได้กราบทูลสมเด็จพระภควันว่าข้าแต่พระองค์ผู้พักพ้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงบรรลือสิงหนาฏ เหมือนกับมหาเมฆคำรนอยู่ แสดงพระธรรมเทศนาแก่อุบาสกทั้งหลายเหล่านี้ แต่ถ้าว่าอุบาสกทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อพระองค์ตรัสพระธรรมเทศนาอยู่ นั่งทำกรรมอย่างนี้ไม่เหมือนกันพระเจ้าค่ะเป็นเพราะอะไร สมเด็จพระจอมไตรที่ทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอไม่รู้จักอุบาสกทั้งหลายเหล่านั้นหรือ นี่ก็หมายความพระพุทธเจ้าถามว่าไม่รู้อดีตของเขาหรือ พระอานนท์ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่รู้จักพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า ก็บรรดาอุบาสกทั้งหลายเหล่านั้น อุบาสกคนที่นั่งหลับนั่นแหละ เดิมทีเดียวก่อนหน้านี้ไปเขามีกำเนิดเกิดเป็นงู500 ชาติ คำว่างูนี่หมายถึงพญานาคด้วยนะพญานาคก็ถือเป็นงูใหญ่ งูต่อมาก็เป็นงูย่อมรองลงมา เขาเกิดเป็นงู500 ชาติแล้วเขาพาดศีรษะไว้บนขนด นี่พญานาคแน่ แล้วก็นอนหลับหลับสบาย ท่านบอกว่าแม้ในบัดนี้ความอิ่มในความหลับของเขาย่อมไม่มี เสียงของเราย่อมไม่เข้าไปสู่หูของเขาเห็นไหม พญานาคหรืองูชอบนอนหลับในสายอดีตเกิดตั้ง500 ชาตินิสัยนั้นมันก็ติดมาเกิดมาชาตินี้ย่อมชอบนอนหลับ นั่นคนที่นั่งคุยก็ดีนั่งฟังธรรมก็ดีคิดอะไรก็หลับง่ายๆเนี่ยพวกนี้เคยเกิดพญานาคหรือพญางู นี่ยกย่องให้สูงหน่อยนะ อาจจะเป็นเหลนงูหลานงูหลานพญานาคเหลนพญานาคก็ได้ พระอานนท์จึงกราบทูลต่อไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสโดยลำดับหรือว่าเป็นตอนๆ นี่ก็หมายความว่า500 ชาติเนี่ย เขาเป็นพญานาคมาตั้ง500 ชาติหรือว่าเกิดเป็นพญานาคแล้วเกิดเป็นคนแล้วเกิดเป็นผีแล้วเกิดเป็นสุนัขแล้วเกิดเป็นม้า แล้วกลับไปเกิดเป็นพญานาค พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอานนท์ แท้ที่จริงแม้แต่ว่าอำนาจสัพพัญญุตญาณ คือว่าญาณของพระพุทธเจ้าที่รู้ทั้งหมดเนี่ย สัพพะแปลทั้งปวงอยู่เพื่อรู้ญาณญาณที่รู้ทุกอย่างของพระพุทธเจ้า ก็ไม่อาจที่จะกำหนดได้ว่าความอุบัติของอุบาสกนั้น อุบัติขึ้นในระหว่างหรือว่า อย่างนี้คือ ความเป็นมนุษย์ตามกาลเวลา ความเป็นเทวดาตามกาลเวลา ความเป็นนาคตามกาลเวลาแต่ถ้าว่าอุบาสกนั้น เกิดแล้วในกำเนิดแห่งนาคทั้งสิ้น500ชาติในลำดับ โดยลำดับเลยแม้ก็หลับอยู่ก็ ไม่อิ่มในการหลับนี่หมายความว่าพระเจ้าบอก ตถาคตก็รู้ไม่ได้เหมือนกัน ที่เกิดเป็นนาคมาดะได้สลับกับคนแล้วไม่สนก็ตามแต่ว่าที่แน่ๆจริงๆเนี่ยเกิดเป็นนาคจริงๆนะ500ชาติแน่ นะ แล้วก็ต่อไปฝ่ายบุรุษผู้นั่งเขียนแผ่นดิน ด้วยนิ้วมือเกิดในกำเนิดไส้เดือน สิ้น500ชาติโดยลำดับ คือติดต่อกัน500ชาติพญานาคก็ติดต่อกัน500ชาติคนนี้ก็ เกิดเป็นไส้เดือน500ชาติ ไอ้ไส้เดือนได้ขุดแผ่นดินแล้วถึงเวลาบัดนี้ แกนั่งที่ไหนแกก็เอามือเขี่ยแผ่นดิน เขี่ยไปเขี่ยมาหมายว่าในการก่อนก็เคยเขี่ยดินในชาตินี้เขาก็เขี่ยต่อไปในนิสัยเดิมจำให้ดีนะ แล้วก็ต่อไป ท่านบอกว่าฝ่ายบุรุษที่เขย่าต้นไม้ คนนี้เคยเกิดเป็นลิง500ชาติโดยลำดับ หมายว่าเรียงเป็นลำดับ500ชาติเกิดเป็นลิงตายจากลิงแล้วเกิดเป็นลิงตายจากลิงแล้วเกิดเป็นลิง อันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ สงสัยพวกนี้อาจจะเคยเป็นฆ่าไส้เดือนหรือฆ่างูฆ่าลิง ก็มาเกิดในฐานะเช่นเดียวกันชดใช้กรรมเดิมคนละ500ชาติอาจจะเป็นอย่างนั้นนะนี่แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ว่าแต่ผมนึกเอา ถ้าบอกแม้แต่ถึงบัดนี้เขาก็นิสัยลิงมันก็มีอยู่เขาต้องเขย่าต้นไม้เขย่าโน่นเขย่านี่ ตามความเป็นความพอใจ ท่านบอกว่าเสียงที่เราแสดงธรรมทั้งสามพวกเนี่ย เข้ามาถึงหูเขา พวกเขี่ยก็นั่งเขี่ยเฉยๆตั้งใจเขี่ยพวกเขย่าต้นไม้ก็นั่งเขย่าต้นไม้ แล้วพวกหลับก็หลับแล้วมีคนหนึ่ง พระมีคนหนึ่งนั่งแหงนหน้ามองดูอากาศอยู่ ท่านบอกว่าสมัยก่อนเขาเกิดเป็นหมอดูคือหมอดูยกเมฆ หมอยกเมฆเราจะดูเขาแหงนหน้าดูเมฆเพ่งเอาจิตเพ่ง เมฆจะปรากฏกับจิตเขาของเขาไปรูปนั่นรูปนี้แล้วก็พยากรณ์ ฉะนั้นในชาตินี้เวลาที่แกนั่งที่ไหนก็ตามก็เบิ่งมองลอยมองสูงอยู่เสมอ แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกันเสียงเทศพระเจ้าไม่เข้าหูเขาเพราะจิตเข้าไปสมาธิในการแหงนดูไม่มีผลในการฟังธรรม ส่วนพราหมณ์อีกคนหนึ่งตั้งใจฟังโดยความเคารพ ถ้าว่าพราหมณ์คนนี้ในชาติก่อน เป็นผู้เรียนมนต์คือจบไตรเพท แล้วก็ถึงฝั่งแห่งเวทสามคือไตรเพทเนี่ยเขาจบสิ้น500ชาติ คือเป็นนักปราชญ์ในเรื่องของพราหมณ์จบไตรเพทศึกษาจบหลักสูตรตั้ง500ชาติตามลำดับติดต่อกัน ถึงบัดนี้ย่อมฟังธรรมโดยความเคารพ เป็นดังเทียบเคียงเหมือนกับเวลา เจริญมนต์ของเขาหนังสือท่านล่อยุงศัพท์ของท่านวันนี้ก็เอาหนังสือมาอ่าน หนังสือมาอ่านในแหมศัพท์ไม่เคยลงกันหรอกกับสมัยปัจจุบัน พระอานนท์เนี่ยกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมเทศนาของพระองค์ ย่อมแทรกอวัยวะทั้งหลายมีผิวหนังเป็นต้นเข้าไป ตรวจเยื่อกระดูกตั้งอยู่ เพราะเหตุไรอุบาสกทั้งหลายเหล่านี้เมื่อพระองค์ทรงแสดงธรรมอยู่ จึงไม่ฟังโดยเคารพ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอเห็นจะทำความสำคัญว่า ธรรมของเราอันบุคคลฟังได้โดยง่ายกระมังนี่ฟังให้ดีนะ เป็นธรรมของพระเจ้านี่คนฟังนะไม่ง่ายเลยคือไม่ได้ฟังง่ายทุกคนนั้นเวลามันเพื่อนพิสุทธิ์สมณีและญาติโยมพุทธบริษัท เวลาปฏิปทาของเราไปพูดจะไปนึกว่าเขาเข้าใจทุกคนนะฟังให้ดูพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้ ท่านกล่าวว่าอานนท์ท่านอานนท์กล่าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ธรรมของพระองค์อันบุคคลที่ฟังแล้วไม่ยาก หรือว่าฟังยากพระเจ้าค่ะ แต่ความจริงพระอานนท์ท่านฟังเทศจบเดียวท่านเป็นพระโสดาบัน แต่ท่านที่ฟังเทศจบเดียวเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์นี่เยอะฟังง่ายพวกนี้ แต่ผู้ที่ฟังยากมีอยู่ฟังต่อไปฮะนี่ผมก็พูดซิเลยเวลาจะได้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าถูกแล้วอานนท์ ฟังเทศของเราฟังยากพระอานนท์ถามว่าเพื่อเหตุไรพระเจ้าค่ะ พระผู้มีคือพระพุทธเจ้าตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ บทว่าพุทโธก็ดีธัมโมก็ดีสังโฆก็ดี อันสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ไม่เคยสดับมาแล้วในแสนกัป หมายความในแสนกัปนี่ไม่เกิดแสนชาติเกิดไม่รู้เท่าไหร่ในแสนกัป เขาไม่เคยสนใจเลยไม่ได้คำว่าพุทโธคือพระพุทธเจ้า ธัมโมคือพระธรรมสังโฆคือพระสงฆ์ไม่ได้เคยสนใจมาก่อน เขามีอยู่แต่ก็ไม่ได้เคยสนใจไม่ฟังเดินเห็นพระเจ้าก็หลีกส่งนกยกมือไหว้โค้งหัวให้ก็ไม่มี ท่านบอกว่าเขาแสนกัปไปอเนกมามากมายเหลือเกิน ไม่รู้กี่เท่าไรกัปจำไม่ได้เป็นแสนแสนกัป ท่านบอกว่าเพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จึงไม่สามารถฟังธรรมได้อันนี้จำไม่ดีนะบรรดาพระทั้งหลายเณรทั้งหลาย ญาติโยมพุทธบริษัท เวลาที่ไปพูดธรรมะธรรมโมกับคนแล้วก็จะอาจจะถูกด่าก็ได้ดูฟังเขาก่อน ถ้าเขาสนใจก็บอกเขาไม่สนใจยังอย่าบอก บอกแล้วเขาไม่เชื่ออย่าฝืนเลิกพูดเลยเหนื่อยเปล่า ถ้าบริษัททั้งหลายเหล่านี้ฟังติรฉานคาถา ไอ้ติรฉานคาถาจิตฉานนะครับแปลขวางติรฉานไม่ได้แปลว่าหมา ไปของขวางคือว่าสัตว์ติรฉานเวลามันเดินไม่หัวตั้งมาหัวเดินไปสุนไปข้างหน้าขวางทางขวางโลก ติรฉานคาถามีอย่างต่างๆนั่นแหละมาแล้ว เพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จึงเที่ยวไปขับร้องบ้างฟ้อนรำอยู่บ้าง และก็ในที่ทั้งหลายที่มีโรงดื่มสุราคือเข้าไปลงเหล้าบ้าง ลงยาฝิ่นลงเฮโรอีนบ้างสนามที่เล่นเป็นต้นเขาพอใจประเภทนี้ เรื่องการฟังธรรมไม่ไหว นี่พูดฟังไปแล้วก็คิดไปเลยนะ บางทีบางคนเราเห็นเขามีศักดิ์ศรีใหญ่ แต่เรื่องธรรมะธรรมโมศีลธรรมในความดีนี้เขาไม่สนใจ บางคนถึงก็ทำลายหลักสูตรความดีของการศึกษาไปแล้วก็มี นี่คนประเภทนี้ไม่ติดจะฟังเลยฟังไม่ฟังยังทำลายด้วย พระนนท์กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสกทั้งหลายนั่นอาศัยอะไรจึงไม่สามารถจะฟังธรรมได้ท่านย้อนกลับอีก พระผู้พระ ลำดับนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสแก่พระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ อุบาสกทั้งหลายเหล่านี้อาศัยราคะคือความกำหนัดยินดี ในของสวยๆงามนิ่มๆนวลๆอาศัยโทสะคือมีอารมณ์ไม่ชอบใจในอารมณ์ที่ขวางนิดๆและอาศัยโมหะคือความหลงไอ้ความโง่ความติด อาศัยตัณหาคือความทะยานอยาก จึงไม่สามารถ จะฟังธรรมได้อย่าลืมนะราคะติดในความรักแง่แก่ โทสะไม่ชอบใจ โมหะ โง่ทึมทึก แล้วก็ตัณหาอยากกิเลสหนัก ท่านบอกว่าชื่อว่าไฟเช่นเดียวกับไฟคือราคะที่ไม่มี ไฟที่จะเหมือนกับไฟโทสะไม่มี ไฟใดที่เหมือนไฟโมหะแล้วก็ไม่มี แล้วก็เยื่อใยใดจะเหมือนกับเยื่อใยตัณหาไม่มี ท่านบอกไฟใดไม่แสดงซึ่งเถ้าถ่านใช่ไหม ไฟใดที่ไม่แสดงแม้ถึงเถ้าขี้เถ้า ย่อมไม่สัตว์ทั้งหลายแท้จริง แม้ไฟซึ่งยังกลับให้พินาศคือไฟบรรลัยกัน ที่อาศัยความปรากฏแห่งพระอาทิตย์7 ดวงมันเกิดขึ้น ย่อมไม่โลก ไม่ให้วัตถุอะไรอะไรเหลืออยู่แม้แต่นิดเดียวไม่หมด ถึงแม้กระนั้นไฟนั้น ย่อมไหม้ในบางคราวเท่านั้นท่านบอกไฟมันอะไรกันแล้วไฟอื่นมันไหม้เฉพาะเวลาเวลาถึงเวลามันจึงไหม้ไม่ถึงเวลามันไม่มา และว่าการที่ไฟราคะ จะไหม้ย่อมไม่มี ไม่ตลอด เพราะฉะนั้นไฟเสมอด้วยราคะก็ดี ไฟเสมอด้วยโทสะก็ดีไฟเสมอด้วยโมหะก็ดี ไม่มีไฟใดมาสม่ำเสมอได้มันไหม้ตลอดเวลาขณะที่มีลมหายใจ เพราะว่าชื่อว่าแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาก็ไม่มี ดังนี้จึงตั้งทรงตรัสพระคาถาว่า เดี๋ยวพลิกก่อนโค้งกลางหนังสือ ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี ผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มี คายเสมอด้วยโมหะไม่มี แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ด้วยเวลา5 นาทีมาแสดงว่าธรรมเทศนาจบบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นบรรลุมรรคผลไปตามๆกัน ตอนนี้ความมุ่งหมายที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูด ไอ้เรื่องการตัดกิเลสตัณหานะ่ะผมก็ สนใจเหมือนกันแต่ไม่หนักนัก ความสนใจก็มีว่าที่ต้องการหนังสือเกรงว่าจะผิดมันดึก เพราะว่าต้องการนิสัยของคน อย่าลืมว่าคนที่จะละนิสัยได้จริงๆก็มีพระพุทธเจ้าองค์เดียว พระสาวกละนิสัยไม่ได้ฉะนั้น บรรดาท่านทั้งหลายที่ฝึกกรรมฐานได้แล้ว สามารถทำทิพยญาณให้ปรากฏคำว่าทิพยญาณเนี่ยจะเป็นนึกลูกตาเป็นทิพย์นะ มีญาติโยมที่ราชบุรีวันนี้เอง มาปรารภทำไมฉันจึงไม่ได้ทิพยญาณได้แต่อาศัยความรู้สึกของจิต ความจริงทิพยญาณก็คือความรู้สึกของจิต ทิพยญาณไม่ใช่ทิพเนตรอธิบายแล้วก็ไม่เข้าใจ นี่ก็หมายความไม่ใช่ตาทิพย์ใจมันเป็นทิพย์มีความรู้สึกถูกต้องเหมือนกับตาทิพย์ ถ้าได้แล้วเวลาเราต้องการจะดูนิสัยคน คนปัจจุบันเนี่ยถ้าเราใช้กำลังของอตีตังสยาน ถ้าปุเพนิวาสานติญาณมันดูตัวเราเองทบทวน ถ้าคนอื่นใช้อตีตังสยานญาณในอดีต อยากจะทราบว่าคนนี้ในอดีตเกิดเป็นใคร เกิดเป็นอะไรมา แล้วก็ดูนิสัยเดิม ขอดูภาพเดิมเขาแสดงการนิสัยจิตใจเป็นยังไงท่าทางลีลาเป็นยังไงชอบอะไร ชอบสวยสดงดงามชอบกินของสดของคาว ไม่กินผลไม้ คือมันนิสัยเรียบร้อยนิสัยกระโดกกระเดกอันนี้มันไม่ทิ้ง บางคนก็ชอบจัดดอกไม้บางคนก็ชอบจัดกลีบผ้า บางคนก็ชุยๆอะไรก็ได้ เมื่อดูพบนิสัยชาติเดิมแล้วก็ถามเขา อย่าไปบอกว่าเราดูนะ ถามก็นี่ถามจริงๆเถอะชอบอย่างนี้ไหมชอบอย่างนั้นไหมเฉพาะจุดที่เขาชอบมาในชาตินั้นๆผมถามมาเยอะแล้วตรงเป่งทุกรายนี่ผมไม่ได้อวดผมพิเศษนะ ผมพอเห็นแล้วก็ถามว่านี่ชอบงี้ไหมมีคนหนึ่ง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าแกศึกษาอะไรมาก่อน มองไปมองมาก็เห็นพระท่านมาแต่ว่าคนเนี้ยเคยเป็นช่างดอกไม้จัดดอกไม้สวยสดงามในสำนักมาก่อน สำนักคือในที่อยู่มาก่อน พอท่านบอกท่านยืนยันผมก็ถาม เธอว่านี่เวลาชาตินี้ชอบจัดดอกไม้สวยๆแกก็ไม่รู้อาจัดสวยๆแล้วชอบไหมบอกชอบ ชอบมากทำเก่งด้วย แล้วก็หลายรายบางคนก็แต่ก็ถามว่าโอ้โหนี่โยม ตามปกตินี่ชอบทำอะไรว่องไวใช่ไหมท่านก็บอกยอมรับ จะไม่นึกว่าคนทุกคนว่องไวทุกคนบางคนก็ช้ายืดยาด มีบางคนเจอเข้าโอ้โหเห็นปั๊บแหมคนนี้ด็อกเตอร์แฟบ ด็อกเตอร์แฟบหรือด็อกเตอร์ผงซักฟอก จะมีราคะจริตไอ้คำว่าราคะจริตเนี่ยไม่ใช่มักมากในกามคุณ คือเป็นคนชอบสวยชอบงามชอบมีระเบียบทุกอย่างบางต้องมีระเบียบเครื่องแต่งกายต้องสะอาด ทุกอย่างสะอาดหมด ทำงานทุกอย่างต้องตรงตามเวลา ขึ้นชื่อระเบียบยกให้ ผมเลยยกตั้งให้ชื่อว่าด็อกเตอร์แฟบคือคนสะอาดมากสะอาดทั้งวัตถุ สะอาดทั้งร่างกายสะอาดทั้งกิจการงานที่จะต้องทำตรงคนตรงเวลาเป็นคนสะอาด นี่พอดูลีลาแบบนี้ก็ถามว่าชอบอย่างนี้ใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ นี่ขอบรรดาท่านทั้งหลายวิชาความรู้ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานให้ จงใช้ให้เป็นประโยชน์กับเรา ใครก็จะหาอวดอุตริมนุสธรรมก็ช่างเขาเถอะ เรารู้เราทำเราทำได้ สำหรับคนที่ทำไม่ได้หูหนวกตาบอดเขาจะว่าคนตาดีหูดีมันเลวก็ช่างของมัน ไปคำนึงอะไรกันความรู้ที่องค์สมเด็จพระทรงธรรมคือพระพุทธเจ้าให้มาไม่ได้ใช้กัน แล้วก็จะไปว่าคนที่เขาใช้ แต่เหมือนกับคนขี้เกียจ ไม่มีอะไรกินไปอิจฉาริษยาคนขยันที่เขามีกินมันก็ไม่ถูก ความเลวของเขาเราอย่าสนใจ สนใจอย่างเดียวคือพระพุทธเจ้าสอนยังไงพยายามทำไม่ได้มาก ก็สักได้สักหนึ่งในล้านที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ก็ดีถมไป เวลานี้ก็ขอขอบใจบรรดาญาติโยมฆราวาสเก่งกันมาก จนกระทั่งเจอพระในรกนรกที่รู้จักกันเป็นแถวเป็นแนวเข้าใจว่าต่อไปบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท จะมีความเข้าใจในพระเพื่อการทำบุญยิ่งขึ้น สัญญาณบอกเวลาหมดแล้วนี่ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและภิกษุสามเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี